สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอเทคนิควิธีการเก็บโพลียูรีเทนที่เราได้เปิดใช้งานแล้วเราใช้ไม่หมดนะครับ โพลียูรีเทนนะครับถ้าเกิดว่าเปิดใช้งานแล้วเราเก็บไม่ดีนะครับมันก็จะมีการแห้งแข็งตัวได้โดยง่ายนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะมีวิธีการเก็บโพลียูรีเทนที่ใช้งานไม่หมดนะครับเช่นโดยการเก็บด้วยการห่อถุงพลาสติกบ้างนะครับหรือหลายคนอาจจะมีวิธีการอื่นนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการเก็บแบบง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนี่หาสกอตเทปนะครับหรือว่าเทปกาวอย่างเงี้ยนะครับผมมาแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเรา จะปิดอันนี้นะครับอันนี้ผมเปิดใช้งานนะครับวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับผม อ่า เราเอาเทปกาวนี่แหละครับผม ก่อนที่เราจะติดนะครับให้เราเช็ดให้สะอาดนะครับตรงปากตรงนี้นะครับผมนี่ ได้มาแล้วเราก็แปะอย่างนี้เลยครับผม นี่ แปะไว้อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็แปะไขว้นะครับผมกากบาทนี่ แล้วเราอาจจะพันตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับผมนี่ รัดตรงคอมัน นะครับ เราล็อกตรงนี้ให้แน่นเลยนะครับผมนี่รีด ตัวเทปกาวเนี่ยให้ติดกับ ตรงปากตรงนี้นะครับผม แล้วก็เราก็เอาฝาปิดนะครับผมนี่ แค่นี้ครับผม ก็สามารถเก็บได้แบบนานๆเลยนะครับผมก็เป็นวิธีการแบบง่ายๆนะครับผม เพราะว่าเราจะปิดกั้นอากาศนะครับไม่ให้เข้าไปในโพลียูรีเทนเพื่อ ให้ทำปฏิกิริยาในการแข็งตัวนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับเป็นขวดอย่างเงี้ยนะครับผมก็ได้เหมือนกันหมดเลยโอเคนะครับคลิปนี้ก็เลยมานำเสนอเทคนิคแบบง่ายๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ